ฉลามขาวติดเบ็ด ชาวประมงถึงเอ๋อ ขณะที่เพนนีโนแวคกำลังเดินไปตามท่าเรือซานเคลเมนเต้ในบ่ายวันหนึ่ง เธอได้สังเกตเห็นชาวประมงจับอะไรบางอย่างที่มีพลังมากพอจนเกือบจะทำให้คันเบ็ดหักครึ่งได้ เธอก็เลยเริ่มบันทึกวิดีโอ เธอบอกว่าพอมองข้ามไปเท่านั้นแหละ ก็เห็นมันเลย มันที่เธอพูดถึงก็คือเจ้าฉลามขาวตัวมหึมา สิ่งมีชีวิตไซส์ยักษ์ดิ้นรนนาน 15 นาทีเพื่อปลดปล่อยตัวเอง ก่อนที่มันจะจมลงใต้น้ำสองสามครั้ง จนเธอคิดว่ามันอาจจะตาย แต่ว่ามันไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอกนะ หลังเลือกแผนใหม่ได้ เจ้าฉลามก็กระโจนขึ้นจากน้ำแล้วก็กัดสายเพื่อปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ สร้างความโล่งใจให้กับตัวมัน และก็ชาวประมงด้วย ฉลามขาวสามารถพบได้บ่อยบริเวณนอกชายฝั่งตอนเหนือของ CALIFORNIA มีผู้คิดว่าเอลนิโยอาจจะเป็นสาเหตุให้ฉลามเคลื่อนลงทางทิศใต้ สู่น้ำที่อุ่นกว่า หรือไม่นี่ก็อาจจะเป็นเพียงการล่วงเข้ามาในน่านน้ำโดยบังเอิญ